วัสดีค่ะ วันนี้น้องข้าวมาเที่ยวที่ไหนลูก หืมที่วังน้ำเขียวเดินไปทางโน้นลูก เดินไปทางโน้น วันนี้น้องข้าวมาเที่ยวที่วังน้ำเขียวบรรยากาศดีมากเลยค่ะ นักท่องเที่ยวเยอะมาก <laughs> อืม หันหน้ามาหน่อยดิ สวยไหม สวยมาก จริง เรายังไม่เข้าไปข้างในนะคะ นี่คือบรรยากาศข้างนอกค่ะ วิวดี มาแต่เช้าเลย อันนี้ร้านกาแฟค่ะ นี่มาเที่ยว ตัวของเราเราเข้ามาแล้วนะคะนี่
โดยศิลปินเกาหลีค่ะ
ค่ะหนูอยากดูดอกไม้ต้นละปัง
มหัศจรรย์ที่สี่ สนามหญ้าเขียวขจี
อ๋อค่ะ
ระบายด้วยดอกไม้สีสันสดใส พลิ้วไหวตามสายลมค่ะ โซนที่สองโซนกุหลาบ ท่านจะได้พบกับความมหัศจรรย์ที่ห้า
ขึ้นข้างบนไหมคะ
Rose Cafe
เราจะไปไหน
รายล้อมด้วยกุหลาบอังกฤษ
อ้าวไปค่ะ
สองหมื่นต้น
วันนี้พาน้องข้าวมาเที่ยวค่ะ
มากกว่าสามร้อยสายพันธุ์ค่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
มหัศจรรย์ที่หก สนามเด็กเล่น ท่ามกลางธรรมชาติ ปลดล็อกจินตนาการ และเสริมสร้างทักษะให้เด็กๆค่ะ มหัศจรรย์ที่เจ็ด Camping War Zone
เอาไม่หันมาเลยลูก
สัมผัสอากาศหนาว
present หน่อย
การชมดาวสามร้อยหกสิบองศาค่ะ
present หน่อยหนูหนูมาเที่ยวตรงไหนตรงนี้ ตรงนี้ที่ไหนคะ
เพลิดเพลินกับดอกไม้นานาพันธุ์ ทั้งพิทูเนีย
มายืนยืน
เจเดซาเลียเทียนฝรั่ง
อ่ะยืนตรงนี้
และพันไม้อื่นๆอีกมากมายค่ะ
เอาพูดดิหนูมาเที่ยวที่ไหนวันนี้น่ะ
หนูมาเที่ยว
Flora Park เปิดให้ทุกท่านแทบจะทุกวัน
เอาภาพ
หนูมาเที่ยวชมดอกไม้
ตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกาถึงสิบแปดนาฬิกาค่ะ
มาสวนดอกไม้ที่ไหนคะตรงนี้
ท่านสามารถติดต่อสอบถาม
อ้าว
ได้ที่จุดจำหน่ายบัตรบริเวณด้านหน้าค่ะ ขอให้ท่านมีความสุขประทับ
มาทางนี้ทางนี้
เฮ้ย
ใจ
ดอกทานตะวันก็มี
อ่าดอกทานตะวันก็มี
จาก Flora Park ของเรานะคะ มาที่ทาง Flora Park สวัสดีค่ะ
ไป ดอกไม้สวยแต่ดอกไม้ตอนนี้ดอกไม้มันยังไม่บานเต็มที่ค่ะลูกอากาศมันยังไม่เย็นเท่าไหร่ช่วงนี้น่ะ หนูก็เดินดีๆสิลูก ดอกเทียนฝรั่ง ไปเดินเลย อืม
ไม่ถ่ายอะไร
ดอกไม้มันยังไม่บาน
อุ้ยไม่ลงนั้นดูสิ
อืม มีกระต่ายเดินลงไป เดินลงไปสิลูกร้ายจะขึ้นไปทำไม
นั่นสิ
อืม เดินลงไปโน่น
อุ้ยอันนั้นคืออะไรอ่ะ แม่คะ
ขา
ลงมาสิ
จ้า ไปเดินค่ะ เดินดีๆนะ ระวังมันสะดุด
เอ๊ะ เอ๊ะ
ระวังลื่นนะ
หก
ระวังลื่น ระวังลื่น เดินดีๆ
สวยจังเลย
ดอกอะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน แม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
แม่ขาหนูก็แบบอยากแม่ขาดู
ไหน
แม่มานี่แล้ว มันขึ้นเป็นวงกลม ดูนี่สิคะ แม่คะหนูเห็นกระต่ายตรงนั้นด้วย
ค่ะ กระต่ายอยู่ตรงนู้นน้องข้าวก็ยังเห็นนะคะนู่นนู่นไกลๆโน่นค่ะ
หนูเห็นตั้งแต่อยู่ข้างบนแล้ว
เหรอคะ เดินไปตรงนู้น
เส้นทางอันนั้นพาพาเราไปไปอยู่บนกระต่ายก็ได้
อืม
เฮ้ย
ดอกอะไรนี่
ไม่รู้สิ
มาเที่ยวดอกไม้แต่ไม่รู้ชื่อดอกไม้เลยเรา เพื่อนๆคนไหนอยากมาเที่ยวก็เชิญเลยนะคะ ตอนนี้แต่ดอกไม้มันยังบานไม่เต็มที่อะค่ะ ต้องประมาณธันวามกรา
แม่ค่ะทำไมบันไดมันเป็นรูปอะไรอ่ะ
มาทางนี้ค่ะลูก เดินไปทางนี้เข้า
แม่ค่ะทำไมบันไดมันเป็นรูปอะไรอ่ะ
อืม อ้าว ก็เขาทำให้มันสวยงามไหมคะ
ไม่อยากไปดูใกล้ๆจัง
เขาก็ เราก็มาแล้วไงนู่นไปตรงนู้นตรงนู้นเห็นไหมนู่น
อู้จริงด้วย สวยจัง
วิ่งละวิ่งละ เดี๋ยวขึ้นไปจับนะลูกเขาเพิ่งระบายสีนะ สียังไม่แห้งเลยนะ พี่เขาเพิ่งมาระบายสีนะ
แม่ค่ะอยากขึ้นกระต่าย
ฮะ ได้มั้ง ไปลองขึ้นดูดิ พี่เขาระบายสีเสร็จแล้วมั้ง ขึ้นได้ไหม
ขึ้นไม่ได้
โห จะขึ้นกระต่ายยักษ์ เดี๋ยวแม่จะเอาขึ้นได้ยังไงอ่ะ หนึ่งสองอู้เร็วๆเอาขออืม
หรือจะขึ้นตรงคอมัน
อืม